ครับสวัสดีครับมีเจจำเมืองครับวันนี้เราทำตัวจิกซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้า LG Inverter มีปัญหานะครับ เปิด น้ำเข้าสักพักขึ้น IE เป็นบ้างไม่เป็นบ้างเนาะ บางทีก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นนะครับ ลอง ปั่นหมาดก่อนนะ LG Direct นะครับ Direct Drive นะ Inverter แปดกิโลนะครับ รุ่น ดับเบิลยู ดี ขีดหนึ่งสองศูนย์เก้าศูนย์ ที ดี นะครับ ตอนนี้เราสั่งปั่นหมาดอยู่ก็โอเคไม่ตัดนะครับ โอเค อืมไม่หยุดมา หยุด ก็ ปิดนะครับ เดี๋ยวจะลอง สับแคมประตูตึกๆนะครับ เปิด เดี๋ยวตั้งคลิกนะครับ สตาร์ท น้ำก็น้ำเข้าไหมนะครับ ประตูล็อกนะครับ น้องบอกว่ามันไม่ฉีดน้ำ ยังไม่มีเสียงเลยเลยนะยังเงียบอยู่ ต้องรอเครื่องหมุนแป๊บหนึ่งนะ ช่างผ้าจ้ะ เตรียมต้องกึกกักกึกกักนะ อืมนี่นะฮะชั่งน้ำหนักผ้ากัน ต้องรอแป๊บหนึ่งน้ำมันมีเข้าไหมครับเข้าหน่อยหนึ่งไหมหรือว่าไม่เข้าเลย
คิดว่า เข้าเข้าในเครื่องครับผมแต่ว่าไม่ไหลมาข้างบนแบบไอ้ตรงช่องนั้นนะเท่าไหร่ครับ ช่องแบบพวกน้ำยาอะไรอย่างนี้ ผมลืมบอกพี่ไปอย่างหนึ่งที่ตรงฝาหน้ามันนะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดต้องแบบว่าระวังนะครับผม
อืม
พอดีฝามันหักอาจจะทิ่มนิ้วได้
อืม
ต้องกดข้างๆเอาเรียบ
นี่เหมือนมีเสียงน้ำไหลนั้นแต่เบาๆนะ
ใช่ครับพี่อาจจะอาจจะตันอยู่ข้างในก็ได้ครับผม
เดี๋ยวต้องไหลดู โอ้มันหยดๆเลยนะ นี่นะฮะ น้ำเข้านะครับ อืม อืม ก็ไม่ได้พุ่งมากนะครับ อืม น้ำมีเข้านะครับ เข้าเบานะครับ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง ดูรอขึ้นอาการก่อนนะครับ
ครับ
แต่อาการคือ IE นะครับเนี่ย
ครับผม
โอเคปันเปล่าอาจจะไม่เห็นอาการแต่ช่างเห็นอาการแล้วน้ำมันเข้าเบาครับปกติมันต้องพุ่งฟีดนี่ครับ
โอเค
อย่างนี้แฟบมันจะไม่ลงไง
ครับผม
แฟบน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่เข้าอยู่แล้ว โอเคลองเห็นประการ ก็คืออาการนั่นแหละ IE นะครับเดี๋ยวต้องเลื่อนเครื่องออกมามันค่อนข้างจะแคบ นิดนึง ตรงนี้ก็มีโค้ดให้อยู่นะครับ IE น้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ หรือปริมาณน้ำเข้าช้านะครับไม่เพียงพอนะครับ โอเคเดี๋ยว ต้องดูด้านหลังเป็นหลักนะครับเดี๋ยวอ่ะโอเคครับตรงนี้ก็มีซีลินอยด์สองตัวนะครับ ฉีดน้ำเข้าอันนึงแล้วก็ฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มอันนึงนะครับ เป็นมอเตอร์ตัวนี้ pressure อยู่นี่นะครับ มันจะยึดอยู่ด้านบน รหัสนี้นะ pressure เดี๋ยวต้องปิดน้ำก่อนนะครับต้องหมุนวาล์ว ซีลินอยด์น้ำมาดูนะครับตันตรงซีลินอยด์น้ำเข้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวปิดวาล์วน้ำก่อน ปิดก๊อกก่อนนะครับ อยู่ด้านในในซอก ปิดวาล์วก๊อกน้ำนะครับหมุน ออกมาดูนะครับ ต้องเช็คง่ายๆก่อนนะ อืมเม็ดทรายเต็มเลยนะ ตัวนี้มันแคบนะครับมันมองไม่เห็นเดี๋ยวต้องขันเกียร์ปล่อยเอาซิลินอยด์นี้ออกมานะครับ เพื่อมันทำความสะอาดข้างนอกนะครับ นี่นะน็อตเป็นเคียวละเอียดนะครับ โอเค นี่นะครับเดี๋ยวใช้แปรงสีฟันนะครับ ทำความสะอาดก่อนแล้วเทสดูอีกทีนะครับเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวดูก่อนมันออกหมดไหมครับโอ้เม็ดทรายเยอะเลยนะครับเป็นเม็ดทรายนะ ต้องให้ที่ตึกเขาล้างถังบ้างนะครับบางทีไม่รู้ว่ามันติดมานานนะ
ครับ
ตรงกลางเราต้องมาเอาปลาย มัลติมิเตอร์มาเขี่ยด้านด้านข้างอีกนะครับ มันจะอยู่ด้านข้างนะครับอีกเยอะอยู่นะครับ หนาด้วยนะครับ โอเคครับนี่
แล้วแล้วแล้วแบบว่ามีแบบว่าลองแบบได้ได้ดู
มันเป็น มันเป็นหน้าที่ไปแล้ว
อืม
แต่พักหลังนี่เขาทำงานเขาต้องรับผิดชอบเองแล้ว
ผมผมแบบหมอเขาบอกได้ว่ามันเกี่ยวกับการแบบนอนแล้วก็ความเครียดด้วยผมก็เลยแบบเออแก้ยากเลยทีนี้
อ๋อ ไม่หรอก
แล้ว
อ่ะเปิดใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวรอฟังรอดู อ่ะเสียงน้ำเข้าฟีดนะ เหมือนจะแรงนะเมื่อกี้รอดูก่อน อ่าอ่าเสียงได้ยินชัดนะ
ครับ
อ่าน่าจะแรงกว่าเดิมแล้ว อืมเสียงมีลุ้นแล้ว อ่าเดี๋ยวรอนะครับ กำลังช่างผ้าอยู่หมุนๆอยู่ ได้ยินเสียงดังชัดอ่าออกแล้วน้ำฝั่งนี้นะครับอ่าอ่าอ่า
น้ำมันไหลแล้วหมายถึงว่าฝั่งนั้นมันไหลใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าจากไม่ไหลๆแล้ว อืมรอแป๊บนึงนะครับ ไหลพุ่งแล้วรอบนี้ แต่เดี๋ยวต้องเอาถาดนี้มาล้างอีกทีนะครับเดี๋ยวให้มันผ่านก่อน เข้าแล้วนะครับ นี่ดำเห็นๆเลย
ลืมไปเลยว่าปกติมันต้องแบบไหลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องพุ่งครับ โอเคน่าจะได้ละโอเคเดี๋ยว นี่ก่อน ปิดก่อนนะฮะ พอเดี๋ยวต้องครอบฝาแล้วก็เอาถาดนี่ออกมาล้างก่อนนะครับ
นี่ครับ
ถาดมาแล้วก็ล้างนะครับ เปิดน้ำเข้าแล้วก็ล้างนะครับ โอเคน่าจะดีกว่าเดิมละ
แล้วแล้วที่บอกว่าไอ้น้ำเข้าเครื่องนี่คือหรือว่าเข้าจากข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับเข้าจากข้างบนครับ
มันจะไปโดนพวกตัวในเครื่องทำให้เสียได้อย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
หมายถึงว่าจะเข้าไปโดนข้างในเครื่องแล้วเสียได้อย่างเงี้ยก็แบบว่าน้ำเข้าเครื่องแล้วมันอันตรายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ล้างคร่าวๆเลยนะ ไม่ไม่ไม่ มันมี ขาดกันน้ำเขาอยู่แล้ว อ่ะตัวนี้จะแข็งนะจะออกยากหน่อยนึง
ครับผม
อ่ะถือว่าโอเคละ
ไม่ต้องใส่อันนั้นเหรอครับผมสีฟ้า
อ๋อใส่ใส่สิ เดี๋ยวช่างวางไว้ไหนแล้วเมื่อกี้
อยู่ตรงนั้นนะครับผมในซิง ข้าง
อ๋อ
ข้าง
ใส่ช่อง ล้างให้หมดนะครับ ใส่นี่แหละอ่าตัวนี้ก็ ต้องถูๆหน่อยมันติดแน่นนะครับมันเป็นคราบ ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
โอเคครับผม
อืมเดี๋ยวรอดูก่อนว่าซักได้หรือยังนะครับ โอเคนะครับซักได้ละเร็วแล้วคราวนี้ ที่เหลือก็อยู่ที่ลูกค้าละ
ครับ
ล้างเช็ดเองแล้วคราวนี้
อืมโดยหลักๆก็คือถ้าเคลียร์ช่องนั้นได้โอเคแล้วไอ้ไอ้
ครับผม
แล้วก็เกิดว่าเคลียร์พวกผ้าไม่ให้มีติดใช่ไหม
อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวซักน้ำเปล่าให้เขาจบเองนะครับเพราะว่าให้ไล่ฝุ่นไล่อะไรที่มันเราล้างไปไม่ออก โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ